นักร้องชายก้อง สหรัถกับเรื่องแต่งงานกับแฟนสาวที่คบกันมามากกว่า 20 ปีค่ะสำหรับหนุ่มอารมณ์ดีอย่างสหรัถสังคปรีชา 4 พฤษภาคม 2511 ชื่อเล่นนั้นชื่อว่าก้องค่ะ เป็นนักร้องสมาชิกวงนูโว และนักแสดงชาวไทยสำหรับสหรัถสังคปรีชานั้นเกิดวันที่ 4 พฤษภาคม 2511 เป็นบุตรคนโตจากทั้งหมด 2 คนของวีรพงษ์สังคปรีชากับสมววันนั่นเองค่ะสำหรับหนุ่มก้อง สหรัถนั้นเข้าศึกษาที่สถาบันอนุบาลบ้านเด็ก โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน โรงเรียนศรีวิกรม และมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนักร้องวงนูโวค่ะ และต่อมาก็มีผลงานการแสดงไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องพริกขี้หนูกับหมูแฮม พิสูจน์รักจากสวรรค์ คู่รักสองชาติ รอวันฉันมีเธอ นี่รัก แม่เลี้ยงคนใหม่สะใภ้เจ้า เสือก็ว่าจะไม่รักเจ้าสาวกลัวฝนเทพบุตรในฝัน ระเบียงรักและยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ แถมตัวเขาเองยังได้รับรางวัลทางการแสดงจากสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติ สาขาดารานำชายยอดเยี่ยม จากเรื่องคู่แท้สองโลกเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2538 นั่นเองค่ะตัวเขาเคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบริษัทการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาแล้ว กับแคมเปญเที่ยวอันดามันช่วยอันดามันและ Smiling Cup เพื่อเป็นการช่วยเหลือและส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยให้คนไทยนั้นเที่ยวเมืองไทยมากขึ้นล่ะค่ะ โดยเฉพาะกลุ่ม 6 จังหวัดทางภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะสำหรับมิวสิกวิดีโอนั้นก็เรียกได้ว่ามีผลงานการันตีอย่างมากมายเมื่อปี 2530 กับบทเพลงชอบก็บอกชอบ แพ้แก้ตัวใหม่ของบิลลี่โอแกน เพลงวันนั้นวันนี้วันไหนของบิลลี่โอแกน 2534 เพลงนักเดินทางและยังมีผลงานอีกมากมายละค่ะ หลายคนนั้นอาจจะเคยเห็นนะคะว่าพระเอกคนนี้เขาก็มีหวานใจเป็นของตัวเองแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยได้เปิดตัวหน้าแฟนสาวสักเท่าไหร่นัก แล้วก็ไปดูเรื่องราวการเผยเรื่องงานแต่งงานของเขากันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆ ที่เราจะนำมาฝากทุกท่านกัน เรียกได้ว่าน่ารักและเหมาะสมมากๆเลยทีเดียวล่ะค่ะ และที่สำคัญนั้นทั้งคู่เขาคบกันมามากกว่า 20 ปี แล้วทั้งนี้หนุ่มก้อง สหรัถเองยังเคยออกเปิดใจถึงเรื่องนี้สาเหตุที่ไม่ชอบควงแฟนสาวออกสื่อด้วยแหละค่ะ เพราะว่าทางฝ่ายหญิงเขาไม่ชอบเป็นที่จับจ้องของใคร กลัวว่ามีเวลาส่วนตัวที่เคยมีนั้นก็จะหายไป พร้อมกับเผยถึงเหตุผลที่ไม่พร้อมผลิตก้องน้อยมาว่า เรื่องความรักที่ผ่านมาก็ไม่เคยปิดครับ ใครถามก็ตอบเข้าไปตรงๆ และบอกว่าภาพที่คนนำมานั้นก็มีคนเอาไปลงไว้ไม่รู้ว่าใคร เอาไปส่งข่าวเลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวก็แค่ภาพทานข้าวกันตามปกติกับคุณแม่ และตอนนั้นพอดีมีรายการมาสัมภาษณ์ ก็ไม่รู้ว่าเขาถ่ายรูปไปลงหลังจากที่แฟนของน้องก้องนั้น รู้ก็เกิดอาการเซ็งละค่ะ หนุ่มก้องยังกล่าวด้วยพร้อมกับบอกว่าไม่ได้ไปเดินช็อปด้วย แล้วชีวิตส่วนตัวของเธอนั้นก็หายไป เพราะว่าเขาเห็นหนุ่มก้องทำงานในวงการบันเทิง และหนุ่มก้องเองก็โดนแฟนๆขอถ่ายรูปอยู่เสมอ ไม่เป็นส่วนตัวด้วย และเขาอยากบอกอีกว่าอายุเขาเท่านี้แล้วเรื่องของการแต่งงาน และในเรื่องของการมีลูกคือไม่คิดแล้ว ขอให้ใช้ชีวิตมีความสุขกับแฟนสาวก็พอ เรียกได้ว่าตอบแบบนี้ก็ชัดเจนที่สุดแล้วล่ะค่ะ